สวัสดีครับ พบกับผมพิเชเดชแสงเงินเพชรและคุณสุวพงษ์จันทร์ฝังเพชรในมติชนสุดสัปดาห์ครับ
ครับ
พี่อูครับการเมืองไทยตอนนี้เรียกว่าทุกพรรคเนี่ยร้อนแรงกันหมด แล้วก็กระแสของ การจะแทงใครบางคนเพื่อจะชูใครบางคนก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยังไม่ล้มเลิกไป
ครับสัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแล้วก็ต่อเนื่องไป
ครับ
การเมืองจะมาร้อนแรงมากนะครับมีหลายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ครบรอบสามสิบปี
อืม
พฤษภาธมิฬ
ครับ แล้วก็ใกล้บรรยากาศครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์
แล้วก็ เอ่อแล้วก็เลือก
การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับเลือกตั้ง ผู้ว่าพัทยา
ครับนายกเมืองพัทยาแล้วก็
นะ เลือกตั้งซ่อมราชบุรีนะครับเอ่อรวมทั้งสภาจะเปิดนะครับ
ในในช่วงนั้นด้วยสัปดาห์หน้าครับ
ใช่ ดังนั้นการเมืองทั้งในและนอกสภา ร้อนแรงการเคลื่อนไหวต่างๆล้วนถูกจับตามองแม้ว่าพลเอกประยุทธ์ตอนนี้จะไม่อยู่ในประเทศเรามีนายกรักษาการที่ชื่อพลเอกประวิตรถูกจับตาอยู่ตอนนี้ว่าจากนายกรักษาการเนี่ยจะพัฒนาไปสู่
นายกจริงๆเพื่อขัดตาทัพได้หรือไม่
ตัวจริง หรือนายกสำรอง ครับตอนนี้กำลังมีการวัดกำลังกันนะครับมีการโชว์เรื่องดินเนอร์
ครับ
นะครับซึ่งจะ ส่งนัยยะทางการเมืองอย่างสำคัญนะครับ ที่เราจับตามองอยู่ก็คือการที่ พรรคเพื่อไทยเชื้อเชิญคุณธรรมนัส
ครับ
นะครับไปนั่งมารับประทานอาหารกันก่อนการประชุมสภาจะเกิดขึ้นจะเห็นว่าพลเอกประวิตรต้องออกมา
เบรก
เบรกเองนะครับเพราะว่างานนี้สำคัญอย่าลืมว่า
ครับ
ถ้าหากภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้การ ประชุมสภาเนี่ยร้อนแรงมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า สิบแปด เสียงของพรรคเศรษฐกิจ ใหม่เออพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วก็
ไทย
สิบหก เสียงของพรรคเล็กนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสามสิบเสียงเนี่ยสามารถที่จะ
ชี้เป็นชี้ตายได้ทั้งหมด
พลิกผันใช่ ทางการเมืองได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่พรบงบประมาณนะครับไปไปสู่ศึกซักฟอกแล้วก็ กฎหมายต่างๆนะครับถ้าเสียงเหล่านี้คุมไม่อยู่เนี่ยตัวนี้มีปัญหา แน่นะครับดังนั้นทั้ง ดินเนอร์แจกกล้วยอะไรพวกนี้ครับ
พยายามปั่นกระแสกันเพื่อเลี้ยงกระแสเพื่อให้รู้สึกว่ามันนำไปสู่บรรยากาศตรงนั้น
ใช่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  ที่น่าสนใจก็คือว่า ขนาดพลเอกประวิตรพูดมาว่าการรับประทานอาหารค่ำจะไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่า ร้อยเอกธรรมนัส กลับเงียบ
อืม
ไม่มีคำปฏิเสธออกมาก็เลยยังเป็นความก็ยังก้ำกึ่งอยู่ว่ามันจะเกิดหรือไม่ขณะเดียวกัน คุณทักษิณชินวัตรมาร่วมตอกลิ่มกับเขาหน่อย
ครับ
นะครับโดยการประเมินว่าความสัมพันธ์สามปอเนี่ยยังอยู่ในภาวะของอะไรนะทั้งรักทั้งเกลียดคืออะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เสมอสองปอ พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะครับที่ มันพร้อมจะมีอะไรที่จะสามารถแตกหักกันได้อยู่ตลอดเวลานะครับโดย คุณทักษิณประเมินว่า ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาคงจะไม่เอาคุณอนุทินหรือว่าคุณจุรินทร์ขึ้นมาขัดตาทัพแน่
ครับ
คงจะเอาพลเอกประวิตรนั่นแหละนะครับซึ่งก็คือนายกคนนอกมันก็เป็นเกมที่จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด
คือความพยายามกลไกนี้มันยังหาช่องอยู่ตลอด
ใช่ เมื่อโอกาสของพลเอกพลเอกประวิตรมีอยู่เนี่ยก็ย่อมจะทำให้พลเอกประยุทธ์ คงหวั่นไหว
หวั่นไหวแล้วก็ แล้วก็คงไม่ได้วางใจร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะฮะ
ครับแล้วก็แปดปีแห่งการรัฐประหาร
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เข้ามาสู่บรรยากาศของสามสิบปีพฤษภาธมิฬนะครับซึ่งมันก็จะเกิดกระแสของการเรียกร้องที่ประเทศไทยควรจะกลับมาสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเสียที
อืม
นะครับโดยเริ่มจุดเริ่มต้นก็คือผู้ว่ากทม
ครับ
ซึ่งถ้าหากประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากๆแล้วก็แสดงประชามติจริงๆว่าเราจะเป็นประชาธิปไตยตัวนี้มันก็ท่านจะกดดันไปยังที่พลเอกประยุทธ์โดยตรง ว่าเฮ้ยคุณจะสืบทอดอำนาจอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ประชาธิปไตยคุณจะกลับมาสู่ประเทศไทยอย่างแท้จริงแล้ว
ก็คือผลของของการเลือกตั้งกทมผู้ว่ากทมอาจจะเหมือนชี้ชะตาของ
ใช่
การเมืองระดับใหญ่ได้
ครับ
รวมถึงเลือกตั้งใหญ่ที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่
น่าจะสะท้อนพลังประชาชนบางอย่าง
ครับแล้วก็การเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ย มันจะสะท้อนโครงสร้างทางการเมืองสำคัญก็คือกระแสอนุรักษ์นิยมกับกระแสก้าวหน้า นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะนะครับซึ่งจะมีผล ต่อการเมืองใหญ่แน่ๆถ้าหากฝ่ายอนุรักษ์ยังสามารถที่จะปักหลักอยู่ได้เนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะสบายใจนะครับแต่ถ้าหากมันพลิกไปสู่กระแสกระแสพวกก้าวหน้า
ครับ
นะครับไอ้ตัวนี้มันจะกลายเป็นแรงกดดันมหาศาลต่อ ต่อกลุ่มอำนาจเดิมที่สืบเนื่องมาจากการรัฐประหารนะครับซึ่งคงจะมีแรงกดดันมากๆแน่ๆครับ
อย่างอย่างที่เราเห็นเองอย่างเช่นการเลือกตั้งหลักสี่เนี่ยมันค่อนข้างชัดว่า
ครับ
อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ย ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ ไม่สามารถ ครองใจคนได้และคะแนนมันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
ครับและถ้าหากกระแสมันไปบั่นทอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลกลับเข้าไปที่ในสภาอีกเหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้พอมันอยู่ในโค้งสุดท้ายเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆก็คงจะต้องดูทิศทางเหมือนกันว่าเฮ้ยเมื่อสังคมเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาควรจะมีจุดยืนยังไง การที่จะไปผูกขาตัวเองอยู่กับพลเอกประยุทธ์โดยที่ โดยที่ตัวเองไม่มีทางเลือกมากเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะต้องมีเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
แล้วก็พร้อมสละเรือ
ครับงั้น
ในยามที่ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์จะยืนยันตอนนี้ว่ายังไงก็จะอยู่กับพลเอกประยุทธ์นะครับแต่ผมว่า หลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ถ้ามันชัดเจนว่า ข้าง แนวกระแสประชาธิปไตยมันขึ้นสูงเนี่ย พรรคร่วมรัฐบาลเองก็คงต้องคิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ย จะจะสามารถเคลียร์กับพลเอกประวิตรได้หรือเปล่าทำให้มันชัดเจนได้หรือไม่ถ้าไม่ได้เนี่ยความอึมครึมมันจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาและตัวนี้มันจะนำไปสู่ศึกซักฟอกซึ่ง ตัวนั้นจะเป็นปัญหาสำคัญมาก
ครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันอันนี้ขออนุญาตมองเพิ่มเติมนิดนึงอย่างเช่นส่วนของการเลือกตั้งสกครับพี่อู
ครับ ครับ
ในส่วนของอ่ะสมมติพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต้องการแคมเปญแลนด์สไลด์
ใช่
ถ้าตัวเนี้ยผลออกมา
ถ้าหากพรรคเพื่อไทยชนะมากๆเนี่ยขวัญกำลังใจหรือความฮึกเหิมว่าเฮ้ยแลนด์สไลด์ได้เนี่ย
แล้วก็หลังๆเราเริ่มเห็นกลยุทธ์การดึงคุณอุ๊งอิ๊งลงไปหาเสียง
ใช่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามามีบทบาทขณะที่คุณทักษิณนี่ก็
ยัง
ยัง
ออกขับเฮาทุกสัปดาห์เว้นสัปดาห์
ครับ นี่ถึงขนาดมีมิวสิกวิดีโอออกมาแล้ว
เพลงสองซิงเกิล
<laughs> ครับ ใช่และถ้าหากคุณอุ๊งอิ๊งมีการขานรับมากๆเนี่ยนะครับแทนที่จะแค่ลงหาเสียงช่วยสกเท่านั้น
มันก็จะเป็นการปูทางไปสู่อะไรบางอย่าง
ก็ ใช่ ครอบครัวเพื่อไทยก็จะคงจะคึกคักมากขึ้น
ตรงนี้ก็เป็นจุดชี้เป็นที่ตายคือไม่ว่าจะฝั่งไหนพรรคไหนตอนนี้จับตา
ครับ
ยี่สิบสอง
ใช่
แล้วก็ใน สัปดาห์นี้นะฮะ
ครับ
เราก็มีการไปพูดคุยกับคุณไอติมพลิต
ครับซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ตัดสินใจมาร่วมกับ
นะเรา พรรคก้าวไกลอย่างเต็มตัวแล้ว
พรรคก้าวไกล ครับ
อย่างก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะไปร่วมกับคณะก้าวหน้าในการรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญหรือท้องถิ่นนะฮะคราวนี้ก็มาเปิดตัวในการเป็น
ครับ
ผู้จัดการ ด้านนโยบาย
ด้านการสื่อสาร
ด้านนโยบายแล้วก็
ครับ
คงจะมีอะไรไม้เด็ดคงรออยู่เพราะว่าก้าวไกลคงจะ
ใช่
พร้อมรบเหมือนกันนะฮะในในงวดนี้
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับทางมติชนสุดสัปดาห์เองก็อยากจะฝากคุณผู้ชมเราจะมีกิจกรรมดีๆวันที่สิบเก้าพฤษภาคมพฤหัสหน้านะครับช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามที่
ครับ ครับ
หอประชุมข่าวสดเราก็จะมี นิทรรศการสามสิบปีสามทศวรรษพฤษภามหาโหดนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีพบกับวิทยากรที่
ผ่านเหตุการณ์
ชื่อชั้นก็แต่ละคนอย่างเช่นอาจารย์ปริญญานะฮะ
เทวานฤกุลครับ
แกนนำนักศึกษาในสมัยนั้นนะฮะพลเอกบัญชร
ครับ ชวานศิลป์นะครับซึ่งตอนนั้นต้องรับบทบาทโฆษกของรสช.
อ่า
นะครับซึ่งต้องเผชิญแรงปะทะมากมายตอนนี้น่าสนใจว่าสามสิบปีแล้วเนี่ยจะสรุปบทเรียนตัวเองยังไง
อ่าถอดบทเรียนยังไงซึ่งซึ่งพลเอกบัญชรก็ย้ำๆมาว่าเขาก็จะมีการศึกษาค้นคว้าวิจัยอะไรมาพอสมควรแล้วก็อยากจะพูดในงานนี้เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เท่าเท่าไหร่
ครับ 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 ครับและขณะเดียวกันคนที่เคลื่อนไหวกับมวลชนมาตลอด
ครับ ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ในภาคประชาชนอยู่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่องก็คือคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนะฮะ
ครับ ครับซึ่งจะมีประสบการณ์ทั้ง ในอดีต
แล้วก็ปัจจุบัน
ปัจจุบัน และในอนาคตด้วยนะครับซึ่งน่าสนใจมาก
ใช่ ก็จะเป็นเหมือนตัวแทนทางภาคประชาชนอดีตนักศึกษาแล้วก็ทาง ฝ่ายทางการ
ครับ
ทหาร
ครับ
แล้วก็ดำเนินรายการโดยคุณพงษ์เกษมนะฮะสัตยาประเสริฐหรือคุณกาย
อ๋อ ครับ
ก็อยากให้ติดตามรับชมแล้วก็เราจะมีนิทรรศการภาพถ่ายที่หาชมได้ยากยิ่งนะฮะ
หาโดยไม่ยากนะครับซึ่งศูนย์ข้อมูลมติชนนะครับมีแฟ้มรูปประวัติศาสตร์ต่างๆที่น่าสนใจมากในเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
ก็จะนำมาโชว์กันในงานนี้ก็เข้าชมฟรีนะฮะต้องย้ำแล้วก็อยากจะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่
ครับ
Facebook Page ของมติชนสุดสัปดาห์ได้เลยแจ้งความจำนงมาเข้าชมฟรีแล้วเราก็จะมีของที่ระลึกให้กับ
ครับ
ห้าสิบ ท่านแรก
ที่แสดงเจตนารมณ์จะเข้ามาร่วมงานนี้ครับ
ที่ แสดงจำนงเข้ามา ครับ เราสองคนก็ขอฝากงานนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เราลากันก่อนครับสวัสดีครับ